สวัสดีค่ะ ดิฉันวิลาสินีพุทธาวงศ์นะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องสมุดอาเซียนชั้น ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นห้องสมุดอีกแห่งหนึ่งของนิด้ากับโครงการนะคะจัดทำสื่อเฟสที่ สาม ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกท่านนะคะมาคุยกันในหัวข้อของงานวิจัยที่เกี่ยวกับอาหารถิ่นนะคะ โดยวันนี้เราอยู่กับคุณการันนะคะ เป็นเจ้าของผลงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้คุณนะคะ คุณวิกแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกาลันวรวิทย์วันนะครับ หรือว่าเรียกว่าวิกก็ได้นะครับ เป็นนักศึกษาที่จบจากคณะการจัดการการท่องเที่ยวของนิด้านะครับ แล้วก็มีท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรพัทยาหลักเพชร เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
จุดเริ่มต้นนะคะ หรือว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ
ครับก็สำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวกับเทศกาลอาหารถิ่นนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับเกิดจากที่เราครับไปดูปัญหาก่อนว่าในในประเทศไทยเนี่ยเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่างอย่างส่วนตัวนะครับก็มีความสนใจในเรื่องของการจัดงานเทศกาลอาหารหรือว่าอีเวนต์ต่างๆครับแล้วเราก็พบว่าในการจัดงานเทศกาลอาหารในประเทศไทยเนี่ยมันมีจัดทั่วประเทศเลยครับแต่ที่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับคือมันมีเรื่องของการจัดงานเทศกาลอาหารถิ่นตามภูมิภาคหรือว่าพื้นที่ตำบลหรือว่าจังหวัดต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาที่ ที่พบนะครับจริงๆแล้วมันก็คือว่าเทศกาลอาหารถิ่นเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วในหลายๆพื้นที่ครับมันมีการจัดแบบไม่ต่อเนื่องคือสมมุติว่าจัดปีนี้กลายว่าอีกปีหนึ่งหายไปแล้ว แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ in case คือมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นทุกจังหวัดมันมันมีบางจังหวัดที่เขาแบบสำเร็จคือจัดได้ทุกปีจัดได้ต่อเนื่องบางบางที่สิบถึงสิบเอ็ดครั้งก็ยังจัดอยู่ถึงทุกทุกวันนี้ก็ยังจัดอยู่อะไรเงี้ยครับเราก็เลยดูว่าปัญหาตรงนี้มันมันเกิดจากอะไรแล้วปัจจัยอะไรบ้างที่มันทำให้ งานเทศกาลอาหารเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้วสามารถอยู่รอดได้ในในทุกๆปีหรือว่าจัดได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจที่ว่า ทำไมเราถึงทำตรงนี้เราเห็นปัญหาของมันแล้วก็ช่องว่างของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วก็อยากทราบว่าคุณวิกมีเทคนิคอะไรในการที่เขียนนำเสนอโครงการจนได้ทุนคะ
เมื่อเรารู้แล้วว่าโอเคเราสนใจเรื่องนี้ปุ๊บเราก็ไปดูว่าในตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างในพื้นที่บ้างนะครับอย่างทีนี้เราก็ไปดูตัวนโยบายหรือว่ายุทธศาสตร์ของประเทศเราว่าตอนนี้ ประเทศของเรากำลังก้าวหน้าไปทางไหนว่าแผนหรือว่าอะไรเงี้ยเรากำลังเดินทางทางไหนอยู่นะครับรวมถึงทางสำนักวิจัยแห่งชาติหรือวชเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดแผนไว้ด้วยว่าในงานวิจัยปีนึงเนี่ยเขากำลังต้องการงานวิจัยแบบไหนอยู่อะไรครับมีความสอดคล้องกับเรามากน้อยแค่ไหนทีนี้เราก็เอาเอาสองสิ่งนี้ระหว่างสิ่งที่เราไปดูมาหลักปัญหาที่เราไปพบกับสิ่งที่ประเทศเรากำลังต้องการนะครับเราก็มา merge กันมาดูว่าความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดครับเสร็จแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา เนาะก็คือมีการพูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีกับงานวิจัยชิ้นนี้คิดว่ามันจะส่งผลดีต่อประเทศยังไงบ้างมันต่อยอดอะไรได้บ้างครับพอได้ข้อสรุปแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปยื่นขอทุนแล้วก็ได้รับทุนวิจัยมาครับผม
ค่ะก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะคือการจัดสรรเวลาแล้วก็กระบวนการทำงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะแบบมีการจัดสรรยังไงบ้างคะ
ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอย่างอย่างผมเองก็จะมีการ วางเวลาไว้ว่าภายในระยะเวลากี่เดือนเราจะต้องเสร็จอะไรบ้างอย่างเช่นผมจะตีกรอบให้ตัวเองว่าอ่าสามเดือนเราต้องเสร็จในเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมนะหรือว่าหกเดือนเราต้องเสร็จในเรื่องของการคิดเครื่องมือหรือว่า กี่เดือนต้องขึ้นสอบกี่เดือนต้องเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจัดเวลาตรงนี้เอาไว้อะไรครับ
อืมค่ะแล้วก็เอ่องานวิจัยชิ้นนี้ค่ะมันมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างคะกับการทำงานค่ะ
อุปสรรคใช่ไหมครับก็ ในช่วงที่ทำงานวิจัยอะครับเป็นช่วงที่โควิดกำลังเริ่มระบาดใหม่ๆเลยครับทำให้ ไอ้สิ่งที่เราคิดไว้ในตอนแรกที่เราทำอะครับมันก็เหมือนไม่ได้เป็นไปไปตามนั้นรวมถึงวิธีการเก็บข้อมูลด้วย ไอ้ข้อมูลบางอย่างที่เรามีการนัดสัมภาษณ์ทางผู้ผู้ให้ข้อมูลไว้ครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นการใช้ออนไลน์ทาง Zoom แทนหรือว่าทางโทรศัพท์แทนรวมถึงการเก็บข้อมูลทางแบบสอบถามด้วยอาจจะต้อง พึ่งทางออนไลน์มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักของตอนที่ทำงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ
อืมแล้วก็เป้าหมายเลยค่ะหรือว่าความคาดหวังที่จะนำวิจัยชิ้นเนี้ยไปต่อยอดนะคะให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอขอเล่าให้ฟังก่อนว่าหลังจากที่เราไปเก็บข้อมูลเชิงปริมาณจากผู้ที่เคยเข้าร่วมงานแล้วเนี่ยเราพบว่า ปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการเข้าร่วมงานซ้ำอะครับคือความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมงานนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่จะสร้างความพึงพอใจได้เนี่ยมีอยู่มีอยู่สองปัจจัยหลักๆก็คือการสร้างคุณภาพของงานเทศกาลกับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับสำหรับคุณภาพเนี่ยเราต้อง เอ่อข้อมูลที่ได้มาเนี่ยครับเอ่อครับเห็นว่าจะเห็นว่า คุณภาพนะครับมันมีหลากหลายข้อมากๆเลยแต่ที่สำคัญจริงๆครับจะเป็นเรื่องของการ ทำเลและสถานที่นะครับซึ่งในการจัดงานเทศกาลอาหารเนี่ยครับเราต้องมีการดูในเรื่องของทำเลสถานที่ด้วยว่าตรงนั้นนะมันมีความเหมาะสมกับการจัดงานเทศกาลอาหารถิ่นมากน้อยเพียงใดทั้งเรื่องของการเข้าถึงความสะดวกในการเดินทางหรือแม้กระทั่งเรื่องของที่จอดรถรวมถึงในด้านของตัวสินค้าภายในงานเองนะครับต้องมีความหลากหลายซึ่งหลากหลายนี่คือหลากหลายในเรื่องของ คุณภาพอาหารหลากหลายในเรื่องของราคาที่ว่ามีความสมเหตุสมผลกับราคานะครับกับคุณภาพที่ต้องได้ต้องมีความเหมาะสมกันด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาพลักษณ์เนี่ย แน่นอนว่าภาพลักษณ์ครับเป็นเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยที่จะสร้างให้คนเข้ามาเข้าร่วมงานตรงนี้ครับการสร้างภาพลักษณ์ครับเราต้องมีการปล่อยภาพลักษณ์ที่ดีออกไปเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานก่อนว่ามีงานนี้จัดขึ้นนะทุกๆปีนะอะไรเงี้ยครับให้ให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากมารวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีภายในงานด้วยเมื่อปัจจัยทางด้านคุณภาพของภาพลักษณ์นะครับมันมันดีมันพร้อมแล้วจริงๆครับมันก็จะเกิดความพึงพอใจซึ่งจะไปตอบสนองความคาดหวังของเขาซึ่งเขาตั้งไว้แล้วว่าก่อนที่เขาจะมาเข้าร่วมงานเนี่ยเขาเขาคาดหวังว่าเขาต้องเจออาหารแบบนี้เขาต้องเจอราคาแบบนี้เขาต้องเจอกิจกรรมอะไรที่มันอยู่ในงานแบบนี้นะครับเมื่อเขา ตอบโจทย์ความคาดหวังเขาแล้วเขาก็จะมีการบอกต่อหรือแนะนำต่อไปหรือว่ามีการชักชวนเพื่อนเข้ามาในอนาคตนะครับซึ่งตรงเนี้ยปัจจัยเหล่านี้ เราก็จะสามารถ เอาปัจจัยในการสร้างภาพลักษณ์หรือคุณภาพนะครับไปไปใช้ในพื้นที่อื่นได้หรือไปจัดการพื้นที่อื่นได้นะครับแล้วเมื่อเราทำตามปัจจัยเหล่านี้แล้วครับการจัดงานเนี่ยมันก็จะมีความ จัดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับเกิดการกระจายรายได้ในพื้นที่ครับแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยรวมถึงมันไม่ได้จบแค่ในงานนะครับมันยังเชื่อมโยงไปถึงการท่องเที่ยวเชิงอาหารที่สามารถต่อยอดจากการจัดงานเทศกาลอาหารครั้งนี้ได้ด้วย
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะอยากให้คุณนะคะคุณ คุณวิกนะคะฝากถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ที่จะเริ่มนะคะในการทำงานวิจัยค่ะ
อยากให้ หาความสนใจของตัวเองก่อนนะครับว่าเรามีความสนใจด้านอะไรแล้วลองไปดูปัญหาของ ของพื้นที่หรือของประเทศเราครับว่าตอนนี้มันมีปัญหาช่องไหนบ้างที่เราสามารถเข้าไป เพิ่มเติมข้อมูลหรือไปเติมเต็มข้อมูลตรงนั้นให้มันมีผลกระทบในอนาคตนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือเรื่องของการจัดสรรเวลาเนาะอาจจะต้องมีการ จัดสรรเวลาให้ดีแล้วก็คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาบ่อยๆนะครับว่าเราจะทำงานอะไรต่อไปอย่างไรเพราะว่าสิ่งสำคัญของผมเลยเนี่ยคือต้องคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาพอได้คอมเมนต์มาปุ๊บเนี่ยเราค่อยมานั่งแก้ไขถ้าเราไม่คุยในงานมันจะไม่เดินแล้วเราก็จะกลายว่าเราอาจจะหมดไฟด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าการคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาสำคัญมากครับก็คุยเพื่อให้ได้เป็นไอเดียขึ้นมาครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณกรัณย์วรวิทย์วันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามเพราะว่าเรามีทั้ง สิบสอง episode นะคะยังไงสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ